สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ลาว วี ไอ พี ก็คือหวยลาวนะครับ หวยลาว วี ไอ พี นะครับ ลาวรอบดึกนะครับจะออกเวลา สามทุ่มยี่สิบเก้า นาทีนะครับสามทุ่มยี่สิบเก้านาทีนะครับ ใครยังไม่นอนก็สามารถเข้าไปลุ้นชมผลของลาว วี ไอ พี ได้นะครับ จะมีทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่าน ร่ำร่ำรวยๆนะครับ ไม่เจ็บไม่จน มั่งคั่งมั่งมีนะครับ เมื่อวานนี้มันออกสองห้าเก้าแปดสี่นะครับ บนออก เก้าแปดสี่นะครับ ข้างหลังอาจารย์เห็นไหมข้างหลัง ชี้ทางไหนดี ห้าเก้าล่างนะครับ บนออกเก้าแปดสี่เข้าแปดสี่สี่แปดนะ ชุดเจาะหรือชุดวิ่งก็ชุด ลูดก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ใครโชคดีบ้างนะครับก็ขอให้โชคดีอีกนะครับ วันนี้นะสำหรับท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆแล้วก็วันนี้ขอให้รับโชคดีๆนะครับ ก็คือมันนี่มันนี่นั่นแหละหารับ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 นะครับ อ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะ จะเป็นเลขอะไรบ้าง เราก็มาชมกันเลย ครับ ลาว วี ไอ พี ห้าหกเจ็ดนะครับ เน้นที่ห้ากับหกนะครับ ตัวกันก็คือเจ็ดนั่นเองนะครับ อ่า อย่าลืมตัวกันนะครับ ห้าหกเจ็ด หกอะไรอ่าหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหก หนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกหกสามสามหกนะครับอืม ส่วน ห้านะครับห้า เก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าห้าสามสามห้าครับแบบนี้นะครับ ตัวกันคือเจ็ดนะครับ เจ็ดนะ กันนะครับรูดอะไรครับเนี่ยรูด รูดก็น่าจะรูดหกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ดนะรูด ตัวกันรูดเลยเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับสวัสดีครับ